สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะไปลงพื้นที่สำรวจการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นค่ะ
ที่หมู่บ้านด้ามพร้า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
แม่คะ หนูอยากทราบประวัติหมู่บ้านค่ะ
อ่าหมู่บ้านด้ามพร้าเนาะจากการบันทึกคำบอกเล่าต่อๆกันมาเนี่ยบ้านด้ามพร้าเนี่ยตั้งขึ้นต้นยุค ต้นยุคที่เจ็ดของการสร้างเมืองอุบลนะคะ เขาเล่าต่อๆกันมาว่า ท่านคุณยายทวดเคยเป็นอดีตกำนันตำบลขามใหญ่ชื่อว่านายลาบุญเรืองได้เล่าว่าชาวบ้านด้ามพร้าเนี่ยคือไพร่พลของพระวอ พระตาที่มารวมตัว กัน ซุ่มทำอาวุธอยู่ที่บ้านลำพร้าเอาไว้ต่อสู้กับทหารเวียงจันทร์ที่มารุกราน ชาวบ้านเหล่านี้จึงได้มี ได้ตีมีด ดาบ พระอยู่ที่บริเวณบ้านขี้เหล็ก เมื่อตีเสร็จแล้วมาตัดเอาต้นไม้บริเวณหนองด้ามพร้า อ่า ซึ่งเชื่อว่าต้นไม้ที่ตัดเอาไปเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถึงได้เอาไปทำมีดด้ามมีดและด้ามพร้าเพราะว่าใช้ใช้ไม้หมดแล้วก็ไปขุดของรากไม้เนี่ยมาทำอีกด้วย จนบริเวณที่ขุดนั้นเกิดเป็นบ่อขนาดใหญ่และมีน้ำขังตลอดปี จึงเรียกว่าหนองด้ามพร้า ต่อมาคำว่าหนองขาดหายไปจึงเรียกว่าบ้านด้ามพร้า
เป็น ป่าของบรรณภาเนี่ยสิมีอยู่ติดเดียว
ได้เป็น เดิมเดิมเขาว่ามันเป็นป่าช้า
ป่า ป่าช้าเก่า
ค่ะป่าช้าเก่าทีนี้พอเราเราเขาล้างป่าช้าไปแล้วเราก็มาปรับปรุงเป็น สวนป่าสุขภาพ
สวนสุขภาพ ตอนเย็นก็มีเขาจะมาออกกำลังกาย มีเต้นอาราบิก มีเปตอง มีตะกร้อกลางคืน อยู่นี่
แล้วก็ย่างรอบสระ
ย่างรอบสระออกกำลังกาย
เป็นต้นยาง
สิบแปดจุดสามเจ็ด
ต้นต้นยาง
ไม่คือ
สิบแปดสิบแปดไร่กว่า
ไม้เบญจพรรณน่ะแบบว่า
เป็นต้นไม้ที่สงวนนะคะ ห้ามตัด
ไม่ไม่ฝังกลบ
บ่มีมีแต่เขาเจ้ามาถิ่ม
รถรถขยะจะมาเก็บ
คนคนเอามาถิ่มแล้วบัดนี้เทศบาลมาฝังกลบให้รอบ
อ๋อ มีคนเอามาทิ้งไว้
รอบ นะ
คือพอแปลนปั๊บเขาจะมีคนมาทิ้งโลด
มาเขาก็มีถังขยะให้ทุกบ้านอยู่แล้ว อาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
สองวัน อาทิตย์ละสองวัน
เก็บวันศุกร์กับวันอะไร
ศุกร์กับวันอังคาร
วันศุกร์กับวันอังคาร มีค่ะ ปีละร้อยห้าสิบค่าขยะ
ต่อหนึ่งครัวเรือน
ต่อหนึ่งครัวเรือน พอจ่ายค่าขยะเราก็เอา บิลสติกเกอร์ที่เราจ่ายเนาะไปรับถังขยะจากเทศบาลมา ไว้ประจำครัวเรือนของแต่ละครัวเรือน คนในชุมชนนี่บางหลังคาเรือนก็เผา เผาขยะแล้วก็รบกวนบ้านใกล้เคียงเขาก็มาแจ้งเราก็ไม่สามารถบอกอะไรได้ เราก็ไปแจ้งเขาเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่ให้เผา คุณก็เอารถมาขนสิขนขยะขนใบไม้ไปทิ้งให้ที่อื่น โดยที่ไม่ต้องการให้เราเผามันก็บอกเนาะเราก็ไม่สามารถไม่รู้จะทำยังไง
เริ่มเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เอ่อ จัดกมลดวงงาม
ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
เอ่อ มีหมูสวรรค์ เนื้อเค็ม หมูฝอย แต่ตอนนี้นี่เสร็จก่อน น้ำพริกลงเรือ
มีความเป็นมายังไงคะคุณแม่เริ่มยังไง
เออ เริ่มแรกก็ แต่ก่อนที่จะมาเป็นโอท็อปแม่ก็ทำขายอยู่แล้ว
อ๋อ
ทำขายแต่ลูกเล็กๆ เดี๋ยวนี้ลูกก็เรียนจบหมด ทีนี้ก็ไปขาย ขายส่ง ขายปลีก เสร็จแล้วก็ เอาให้เขาขาย ให้ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเขาขาย เขาก็ไปจดเอาเป็นของเขาแม่ก็ไม่รู้เนาะความซื่อ พอดีเขาประกาศ เอ่อ ให้ไปจดโอท็อป ใครมีอะไรก็เอาไปนั่น แม่ก็เลยไป แต่ก่อนทำเป็นพวงทุกวันก็ทำอยู่ร้านส้มตำหน้ากองบินน่ะของแม่น่ะ ทีนี้ก็เอาไปจดเขาบอกอ้าวอันนี้ หมูของแม่ยายดำ ไม่ใช่นี่ของ ของแม่เอง แต่ก่อนมันก็ไม่แก่ขนาดนี้เนาะ ก็ของพี่นี่แหละ ก็เลย เขาตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็ของแม่จริงๆ ก็เลยจดโอท็อป จดโอท็อปทีนี้เขา เออเขามีประชุม เขาก็เลยบอกว่า ให้เป็นกลุ่ม พอดีตอนนั้น มันยังไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ ก็รวบรวมสมาชิกได้สามสิบคน ระดมหุ้น ตั้งคณะกรรมการขึ้นมีประธานมีเหรัญญิก แม่เป็นประธาน มีรองประธานมีสมาชิกก็ตั้งกลุ่มกัน ทีนี้ก็ เป็นกลุ่ม คือเราก็ออกขายทั่วไปเลย
ค่ะ จากที่ได้สอบถามข้อมูลมานะคะ เกี่ยวกับการสร้างรายได้ภายในชุมชนนะคะ คือการผลิตน้ำดื่มเพื่อขายในชุมชนค่ะ
ค่ะสำหรับฝ่ายผลิตนะคะ ก็จะเป็นคณะกรรมการและก็กองทุนหมู่บ้านเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับพันบรรจุภัณฑ์น้ำดื่มนะคะ ก็จะมีสองแบบค่ะ แบบแรกจะเป็นเป็นถังนะคะ ถังละสิบบาท อันนี้ค่ะส่วนแบบนี้จะเป็นอ่าสี่สิบบาทนะคะ ยกให้ทั้งสองเลย
ส่วนการซื้อขายน้ำนะคะ ชาวบ้านก็จะนำถังเปล่าที่ใช้แล้วหมดแล้วมาเปลี่ยนเป็นซื้อถังใหม่ค่ะ ส่วนถังเก่าที่ชาวบ้านนำมาคืนก็จะนำไปล้างแล้วทำความสะอาด แล้วก็บรรจุน้ำใส่ลงใหม่แล้วก็ขายวนเวียนกันแบบนี้เลยค่ะ
ปลูกข้าวอย่างเดียวตรงนี้
ปลูกข้าว
มีปลูกข้าวอย่างเดียวเหรอคะหรือว่ามีปลูกอย่างอื่น
มีทำสวนทำสวนแต่ไม่เยอะครับเพราะมันเป็นดินทราย
ทำสวนนี่ปลูกอะไรบ้างคะ
ปลูกพืชผักพืชกล้วยทั่วไปครับส่วนใหญ่ก็ทำทำนานะหลังจากทำนาก็มีอ่าปลูกพืชผักสวนครัวตามหัวไร่ปลายนาธรรมดาปกติเพราะที่ดินที่มันเป็นดินทรายมันปลูกของไม่ค่อยสวยอะไรมันไม่ขึ้นไม่เหมือนที่
ส่วนมากน้ำที่ใช้ปลูกนี่ใช้น้ำอะไรคะน้ำจาก
ถ้าทำนาในส่วนใหญ่ก็คือรอน้ำธรรมชาติน้ำฝนแต่ถ้าแต่ถ้าปลูกผักนี่ก็คือเจาะบาดาลส่วนมากจะเจาะบาดาลถ้าแถวในหมู่บ้านที่ใช้ใช้บาดาลส่วนใหญ่แต่ถ้าลงไปในพื้นนาเนี่ยแต่ทำนาก็คือรอธรรมชาติที่นี่ไม่มีระบบชลประทานไม่มีคลองส่งน้ำไม่มีอะไรคือรอรอรอน้ำธรรมชาติอย่างเดียวแล้วก็ถ้าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จข้าวเสร็จก็ช่วงช่วงไอ้ทำปลูกพืชผักสวนครัวก็คือหนึ่งก็คือใช้น้ำจากสระสระน้ำที่ที่นี่รณรงค์ไม่ให้เผาอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่ทานตั้งแต่ก็ลงมาลงก็ตอฟางก็ไม่ให้เผาอยู่ไม่ก็เผาเผาไอ้ไถกบไถกบแต่น้ำก็โอเคเพราะที่นี่ไม่ได้ให้ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ให้ฉีดเลยปกติก็ทำนาแล้วไปฉีดยาฆ่าหญ้าแต่ที่นี่คือเป็นข้อห้ามไม่ให้ใช้